Yummy.
สวัสดีครับพบกับ
สวัสดีค่ะ ฮักเด้ออีสานบ้านเฮาวันนี้จะมากิ
<laughs> กินยังลูกนี่
นส้มตำ
ส้มตำครับผมส้มตำปูปลาร้ากับ ขนมจีนแล้วก็มีหนวดปลาหมึกครับผม
แคบหมู
มะละขี้นกแล้วก็มีโอ้เอ็นกรอบ มาพี่น้องแซ่บๆกันครับผมมานะบ่รอช้าเนาะพี่น้องนะมา
ไม่หยังเฮีย
แซ่บๆกันครับผม
ค่ะแคบหมูแคบหมู
ครับมา กินเลยนะครับเนาะ ปูครับ ตำเองครับผม
โอ้ขอป่น
หนวดปลาหมึกกระแซ่บ
นี่ มีส้มตำเอาข้างในเตียบโต๊ะ
มะละขี้นก ยังจับเลย
เป็นเข้มหนาซื่อ
ขมอำลำ มะละขี้นก ขมอำลำ มะละขี้นกขมอำลำ
แซ่บมาก
แซ่บ หลังวะ
ใส่
มา
Very good.
เรียนมือเดียว แซ่บบ่
Hello.
เพิ่นเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษมานี่
เรียนมือเดียว เอามาจากไหนเนี่ย
แซ่บๆพี่น้อง ลมแห้งครับ บรรยากาศ ครึมๆลมๆเย็นสบาย บ่ฮ้อน คือฝนสิตกนี่ล่ะ มาแซ่บๆกันครับผม
Yummy. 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 Very good yummy. Yummy. ออกสิเผ็ดแล้วพี่น้อง
เผ็ดบ่น้องวันใหม่
หลายมื้อเนี่ย
กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยครับ
Yummy yummy.
จกตาซ้ำ <laughs> โอ้ อยู่ใต้โต๊ะนี่ครับ
ส่ง
สมทรงครับ <laughs> อยู่ใต้โต๊ะจอบ โอ้แซ่บอยู่มื้อนี้ เมนู ตำเองกินเองครับผม
ทำเองกินเองแซ่บเอง <laughs> Yummy เอง Very good. Yummy. Yummy.
เรามึงมาได้ขี้นกเนี่ยเอาบ่
กะเบิ่ง
กัดเบิ่ง เอานี่น้อยก็ได้นี่เอาบ่
เอา
แซ่บบ่ หวานกันดอก หวานกันดอก กินได้เป็นยาเลย
Yummy. Yummy.
มะละขี้นก ริมรั้วครับผม เก็บมา
Yummy. Very good, yummy.
ทักทายพี่น้องเขานะ ไม่ต้องเบาหรอก
Yellow.
เรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษมามือหนึ่ง เว้าบ่เซาเลย <laughs> หน่อยปลาหมึกครับผม
Yummy. Oh, very good, very good, very good. Thailand, Thailand, Thailand.
เอ็นกรอบอ่ะ ของแซ่บ น่องไก่พี่น้อง <laughs> น่องไก่ตำบักหุ่ง เขากันดีอยู่เด้
Yummy. Challenge. แสบทั้งเนี้ย
ย่อยอยู่บ่พ่อน้องพี่น้อง <laughs> เป็นแต่ย่อยเลย เอา
Yummy. นอนไปเป็นคนอีสานเป็นแนวนี้ล่ะคนอีสาน
สมทรง
โอ้ย มันแสบไหม
เอ้าบอกว่า
ของแซ่บพี่น้อง กินแทบซุมื้อ
แม่นอยู่
น่องไก่
บ่บอกว่าปากเลยฮักเลยสัน
แซ่บหลายบ่
แม่นเด้อฮักเลยสันผู้ใดนี่มากินน้ำน้องวันใหม่เนี่ยน้องวันใหม่เป็นสายกินแล้วก็สายพูดนำ เฮ็ดมือเดียวน้องวันใหม่ก็เก่งได้
หวานต่ำหลายพี่น้องเอ้ยว่า มันแซ่บติล่ะ ยุ่มใส่ยุ่มใส่เลย อ๋อส่วนกันครับ แซ่บ อันนี้ ตำเองเลยเหรอครับผม สอดข้างครับ <laughs> สอดข้างพอกัน ถั่ว
ถูกต้อง
แซ่บบ่น้องว่าไง
แซ่บ ยังมีมาก
ยำหมี่เพิ่นบ่ ยำหมี่แปลว่าหยังลูก
แปลว่าแซ่บหลายๆ
อร่อยวะ แซ่บหลายๆเพิ่นว่า
พอแล้วสม สมส่งกินแคบหมู
น่องไก่ เอาบ่ ฝนมาแล้วครับ ลงเม็ดแล้ว
รีบกินเด้อฮักกะสานฝนลงเม็ดล่ะ
ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง
โอ้สาดมาแขนน้องมันใหม่อ่ะ
บ่
ว่าแล้วเป็นหยัง หลังคาเพิ่นก็น้อยน้อย
ฝนมาแล้วครับ
อุ้ย
เอาไหม
บ่มักกินเนื้อมักแขนกระดูกมากกว่า
มา
เวลากินไข่หนอนใหม่มักถอดเนื้อมันออก
แซ่บหลายบ่ปากเลยพี่น้องเอ้ยให้กันเลย <laughs> มาเด้อครับเด้อ สู่ผู้สู่คนที่รับชมเพิ่งเข้ามารับชมกะ
ตำบักหุ่ง
นะ เมนูของแซ่บ บ้านเฮา
ของแซ่บหลายบ่ปากสั่น
ตามด้วยผลไม้ ส้มพี่น้อง
Orange
ส้ม ส้มส้ม หวาน วิตามินซีแกนหวัด มีพี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าอยาก กิน
เจ้าหูมา
ยำปูม้า ยำปูม้านะครับก็เลยเอาไว้ซะก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็
โควิดระบาด
อัน มันของ ใดสิดิบๆก็บ่ทันได้อยากกินปานใดครับผม <laughs> เซฟเจ้าของไว้นำดิบๆก็แม่นพวก จุพวกจุพวกเนื้อดิบจั่งซั้นก็มักอยู่ครับผมก็กินได้ก็กินครับมักคือกัน แต่ก็อดเอา
ตะกี้ฮักด้วยสารมักกินแห้ง
อดเอาของดิบๆครับเพราะว่ามันโรคระบาดเราก็บ่อยากกินดิบ
ดิบหลายน้องไม่ก็
กินเครื่องดิบเครื่องสุกปานใดกินก็กินให้มันสุกๆไปโลดครับผมมันสิได้
มักกิน
ปลอดภัยเจ้าของไปนำในโตนะครับผม
แล้วก็บ่ห่วงนำ
แต่ว่าก็ เดี๋ยวก็สิ จัดอยู่แล้วครับผมจักมื้อ
โควิดเข้าเนี่ย
ให้มันไข้กว่านี้ก่อน
เห็นอยู่
ช่วงนี้ก็เน้นของสุกไปก่อน <laughs> ครับ เอาบ่น้องวันใหม่นี่ ล้างปากบ่
ของสุกหนึ่งอย่างของเผ็ดหนึ่งอย่างไปจังสัตว์แต่พี่น้อง ของดิบยกเว้นก่อน
แซ่บ เมนูนี่แซ่บอยู่ครับ กินซุมื้อส้มตำตำบักหุ่งบ้านเฮา
คนอีสานน่าจะมัก
โอ้อากาศดี เอ้า ตกมางานนี้เศร้าเหรอดิ พัดไปใส่บุบันฝน
ไปกรุงเทพอ่ะ
เอ้า สมทรงเขื่อนโตะ อ่ะจะกินสมน้ำบ่เอาแก้หวัดเอา เอาหรอ
สมส่งก็เป็นหวัดได้เด้นี่ หมาพันธุ์หยัง
โอเคเนาะน้องวันใหม่เนาะ เอานะครับ สุดท้ายนี่ฮักเด้ออีสานบ้านเฮาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องของพวกเฮานะครับของพ่อต้นกับน้องวันใหม่เนาะ นะครับผม เอากินบ่สุภาพจังใดก็ขอโทษขออภัยทุกคนนะครับผมสำหรับมื้อนี้ฮักเด้ออีสานบ้านเฮาขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ